สวัสดีครับเลื่อยสายพานแนวนอนอำเภอพยัคฆภูมิจังหวัดสารคาม สวัสดีพี่จรัญนะครับ ตัวเลื่อยแนวนอนสายพาน อำเภอพยัคฆภูมิจังหวัดมหาสารคาม ตัวนี้เป็นตัว หกสิบ เซนนะครับผมตัดไม้หน้ากว้างได้ หกสิบ เซนนะครับพี่เครื่องยนต์นะครับแปดแรงนะครับสตาร์ทไฟฟ้านะครับพี่ ใบผมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ผมตั้งหมดให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ ยกลงจากรถเลื่อยไม้ได้เลย เอาไม้วางนะครับแล้วก็เลื่อยไม้ได้เลยนะครับ ก็คงไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เข้ามาใกล้ๆครับผม อันนี้ก็คือว่าจะปรับปรับ ปรับ มูเล่นะครับ ผมเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ถ้าปรับเข้าไปมากปุ๊บขันน็อตเข้าไปมากมูเล่มันก็จะถอยไอใบเลื่อยสายพานก็จะถอยเข้ามานะครับ ถ้าคลายออกใบเลื่อยสายพานก็จะเดินไปข้างหน้านะครับผมเหมือนกันนะผมข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันนะครับผม เอ่อฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่ อันนี้สไลด์เขาออกไม่มีอะไรนะพี่อันนี้ เป็นคันสไลด์เขาออกนะครับผมอันนี้ ตึงใบเลื่อยตึง สายพานนะครับพี่ไม่มีอะไรนะครับผมเวลาสตาร์ทพี่ก็เปิดโช้คก่อนนะครับเนี่ยครับเปิดโช้คก่อนนะแล้วก็สตาร์ทเลยครับ สังเกตสังเกต สังเกตโครงสร้างนะครับไม่มีอาการสั่นนะครับผมไม่มีอาการสั่นไม่มีอาการสะบักสบายนะครับผมโครงสร้างแข็งแรงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตัวหกสิบเซนเนี่ยตั้งแต่ผมทำมายังไม่เคยรีวิวเลยนะครับ ลงนี้ สะดวกสบายครับ ตัวนี้เป็นใบ ตัวนี้เป็นใบแถมไหมนะครับ พี่ใบใหม่ผมยังผมยังผมยังไม่ได้นะครับพอดีเขาส่งมาให้ผิดนะครับผมก็ส่ง เดี๋ยว ของไปถึงพี่พรุ่งนี้ใช่ไหมครับเมื่อลืนใบก็ถึงนะครับเอาใบเอาใบตัวนี้ไปตัดก่อนอันนี้ผมแถมให้ฟรีนะครับพี่ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับผม ใบตัวนี้พันกว่าบาทเลยครับ โอเคครับพี่จรัญครับขอบพระคุณมากนะครับ ลูกค้าจังหวัดแพร่นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ